โอเคครับ ก็ห่างหายจากการแกะปากกาควงไปนานพอสมควรเนาะ คลิปนี้เราจะมาแกะปากกาควง A7 กันนะครับสำหรับปากกาควงรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับ wristband นะครับ ตามสีปากกาเลย ถ้าปากกาสีแดง wristband ก็จะได้เป็นสีแดง สีเขียว wristband ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ โอเค ปากกาเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นสีแบบเขียวล้วนแดงล้วนนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะเขาจะมีความมินิมอล มีความขาวนะครับ แล้วก็แซมสีมาแค่ตรงช่วงกลีบยางแค่นี้นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ไม่มีไส้ปากกานั่นเอง ก็คือทำออกมาสำหรับการควงเลยโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งพอไม่มีไส้ปากกาเนี่ยเขาก็มีการถ่วงหัวเหล็กหัวท้ายเนี่ยครับ เรียกว่าตันนะครับ แล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรทำให้มีแรงเหวี่ยงดีมากนะครับแรงเหวี่ยงดีเลย แล้วก็ตัวผิวปากกาเนี่ยมันจะมีความขาวด้านนะครับ ผิวเนี่ยจะไม่ได้มันไม่ได้ลื่นมาก ก็มีความหนึบติดนิ้วนะครับ หนึบดีเลยนะครับ โอเค ในเรื่องของความยาวตัวนี้นะครับ อยู่ที่ 21.5 เซนโดยประมาณนี้นะครับ 21.5 ก็เป็นความยาวโดยทั่วๆไปที่เราเห็นในปากกาควงสำเร็จรูปนะครับ แต่ชอบน้ำหนักแรงเหวี่ยงดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีไส้ปากกาด้วยไม่ต้องกลัวว่าหมึกจะแตกเวลาควงหรือว่าทำตกนะครับ บวกกับตัวหัวถ่วงน้ำหนักเนี่ยเขาเป็นหัวตันๆมานะครับ เวลาตกเวลาอะไรเนี่ยเราไม่ต้องคอยกลัวมากนะครับ บางทีเป็นหัวรูเนี่ย บางทีตกลงดินมันมีดินมีเศษทรายเข้าไปเนาะ อันนี้เนี่ยหมดห่วงนะครับ โอเค แล้วก็กลีบยางนอกจากสีเขียวแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวขุ่นในลักษณะนี้นะครับ โดยประมาณนี้ก็สำหรับใครที่ชอบปากกาที่มีแรงเหวี่ยงนะครับ มีแรงเหวี่ยงก็เรียกว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร แต่ว่าไม่ได้หนักมากนะครับ น้ำหนักโดยรวมไม่ได้หนักมาก ก็ลองไปเลือกดูกัน เอาจริงๆจะบอกว่าปากกาควงมันก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรมากเนาะ แนะนำซื้อตามความชอบ สีที่ชอบ ลวดลายที่ชอบ รูปแบบที่ชอบเนี่ย แล้วเราก็ลองดูบางทีพอเราจับปากกาหลายๆน้ำหนักเนี่ยครับ เราก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับปากกาในแต่ละด้ามนั้นได้เท่านั้นเองนะครับ การรีวิวนี้ก็เรียกว่าเป็นการเอาปากกามาโชว์ดีเทลรายละเอียดให้เห็นใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ก่อนตัดสินใจซื้อว่าโอเคงานเขาดีไหมสวยงามไหมประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้ผมโอเคเลยนะ แรงเหวี่ยงดี นะครับ โอเค ก็ถ้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ